สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาแนะนำไมค์ BOYA Magic นะ ปกติเนี่ยเวลาเราเลือกไมค์เนี่ยเราต้องดูว่าเราเอามาใช้กับอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวนี้ครับจุดเด่นของเขาก็คือไมค์ที่ใช้ได้กับทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าคุณจะใช้กับมือถือนะครับ iPhone Android นะครับมี Lightning ด้วยนะ แล้วก็สามารถใช้กับคอมพิวเตอร์ครับเสียบ usb-c ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใช้กับกล้องเนี่ยคุณสามารถที่จะเสียบเป็น สามจุดห้า มอมอ ได้ด้วยนะฮะจะใช้งานเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้แม้กระทั่งว่าเป็นไมค์ในการสัมภาษณ์ได้ ไมค์ต่อคอมไลฟ์ก็ได้เหมือนกันเป็น desktop mic ก็ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้จุดเด่นก็คือเรื่องอะไรเรื่องของไมค์ BOYA Magic ตัวนี้ครับก็คือเป็นไมค์ที่มีสอง สองคนนะครับสองผู้พูดนะครับแล้วก็มีหนึ่งตัวรับนะฮะแต่ทีนี้ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวที่ผมติดอยู่ที่ปกนะครับตัวนี้เราไม่ได้ลด เสียงรบกวนนะครับยังเป็นสีฟ้าปกติอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น เอ ไอ Noise Cancelling นะครับตัวนี้จะเป็นลดเสียงรบกวนนะฮะแล้วก็ในการใช้งานนะครับตัวนี้เขาบอกว่าหนึ่ง device นะครับ สี่รูปแบบนะครับก็หมายความว่าใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ตัว ไมค์นะครับเบามากๆเลยครับแค่เจ็ดกรัมแค่นั้นเองนะครับรวมไปถึงเรื่องคุณภาพเสียงก็คือคุณภาพเสียงดีด้วยนะฮะอันนี้เขาเอามาให้ดูวิธีการใช้งานนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมก็เสียบกับหมวกก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้ก็ อ่าเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นไมค์สัมภาษณ์ก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับหน้าตาอย่างนี้นี่ฮะนี่คือหน้าตาไมค์นะฮะปกติเนี่ยเราจะเห็น อ่าพวก เคสของไมค์ใช่ไหมเคสของไมค์เนี่ยมันจะเป็นแบบ อ่าแบบเหมือนเคสหูฟังนะครับตัวนี้นะครับเปิดมาเนี่ยมันจะมีไมค์สองตัวนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะฮะอ่าทีนี้ยังไม่จบฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยเอาไมค์ตัวนี้เก็บเข้าไปตรงนี้มันสามารถที่จะเป็นไมค์สัมภาษณ์ได้นะครับคือยื่นสัมภาษณ์กันได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรูไมค์เหมือนกันนะฮะก็จะ เออน่าสนใจนะครับใช้งานได้ดีนะมาดูตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเคสนะครับซึ่งเปิดอย่างนี้นะครับเป็นแม่เหล็กนะฮะอ่าแปะนี่แม่เหล็กเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กแปะได้หรือว่าจะหนีบก็ได้นะฮะอ่ะเรามาให้ดูตัวนี้นะฮะนี่หน้าตาอย่างนี้ นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัดเสียงกวนเป็นสี เขียวนะฮะอ่ะมีอะไรมีแม่เหล็กตัวนี้โอ้ค่อนข้างที่จะ ติดดีเลยแต่ว่าอ่าต้องแน่นๆนิดนึงนะครับอ่าต้องแน่นๆตรงนี้นะฮะหรือว่าหนีบก็ได้นี่หนีบนี้ นะครับอ่าได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็พูดได้สองไมค์เห็นไหมนี่ อ่ะแล้วตรงนี้ก็เก็บไปได้นี่เก็บอย่างนี้นะครับอ่ะนี่นี่คือเก็บไมค์ไปนะครับตรงนี้เป็นไง อ่าฝั่งนี้ได้อยู่ปกตินะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มให้เปิดนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบ อ่ามีไมค์ตรงนี้นะฮะทีนี้ก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้ดีกว่าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เสียบนี่ให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นส่วนที่เสียบตัวอ่ามีไมค์มีตัวส่งตัวรับใช่ไหมอ่ามันคือตัวรับสัญญาณไมค์เป็นตัวส่งสัญญาณนะอ่าเป็นแม่เหล็กติดตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ตรงนี้พกง่ายๆนะครับเบาๆเหมือนปากกา คล้ายๆปากกา marker มาดูกันนะครับอ่ะมันจะอยู่ในตรงนี้จริงๆทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยแล้วเราแกะมาแล้วนะครับอ่ะให้ดูนะฮะอ่ามันมีอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเราเจออะไรเจออันนี้มันคือเป็น tripod ใช่ไหมฮะนี่ BOYA อารมณ์ขาตั้งกล้องนะครับทำยังไงนะฮะอ่ะเราอยากจะได้ไมค์แบบนี้อ่ะ เราหมุนไป นะ มันเหมือนไมค์ shot gun เห็นไหมนะวางงี้ นะอ่ะแล้วเราก็วางอย่างนี้ครับอ่ะสมมติเราจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ ยกอย่างนี้ก็ได้อ่านี่สมมติว่าเราวางบนโต๊ะใช่ไหมแล้วเราก็พูดอย่างนี้ให้ตรงปากก็ได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยอันนี้ก็ได้ไมค์อันหนึ่งละนะครับที่ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้เนี่ยอ่า ดีเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็มี option ตรงนี้แล้วที่สามารถใช้งานได้นะครับอ่ะตัวนี้ อ่าตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ tripod ที่อ่าใช้ในการ ตั้งไมค์สิ ทั้งวันหนึ่งคุณจะเอาหัวต่อเนี่ยแล้วมาเป็น tripod ที่ ถืออันเดียวแล้วมาใช้ มือถือก็ได้ใช่ไหมก็จับแล้วก็ถ่ายมือถือก็ยังได้นะฮะเรามาให้ดูส่วนของตรงนี้ครับนี่คือ receiver ซึ่งเป็น เป็น lightning ครับเห็นไหมฮะเป็น lightning นะฮะอ่าตรงนี้มีปุ่มกดนะครับปุ่มกดที่พวกตัดเสียงรบกวนต่างๆนะครับวิธีการก็คือ ตรงนี้นะครับ จะมีรูนี้ใช่ไหมฮะอ่าทำมาเสียบนี้ครับ ปุ๊บมันเป็นแม่เหล็กแปะ นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าจุดหนึ่งที่เรามองว่ามันเราแอบจะอยากให้มันมีความ แน่นของแม่เหล็กมากกว่านี้นะครับอ่าเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเรา เราถือไม่ดีอ่ะมันมีโอกาสหลุดได้ นะฮะเนี่ยเห็นไหม มีโอกาสหลุดได้นะครับอ่ะแบบนี้นะฮะอ่าแต่ว่าถือว่าออกแบบดีนะครับแต่ว่าแค่อยากจะได้ความ เอ่อหนึบของแม่เหล็กมากขึ้นนะครับสายมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็น ซี ทู ซี ครับ แล้วก็อันนี้เป็น ซี ทู เอ ครับ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น สามจุดห้า ครับคู่มืออ่ะอันนี้คือ Dead Cat นะครับอ่ะเขาเรียกว่า กันลมนะครับมีแบบนี้ ตัวนี้คือตัวที่เอามาช่วยเรื่องของการติดหัวกล้องนะครับก็คือใช้กับกล้องได้นะครับแล้วก็ต่อ สามจุดห้า ตรงนี้ไปนะครับนี่เห็นไหมอ่าต่อ สามจุดห้า นี่แล้วก็ติดหัวกล้องได้นะครับอ่ะก็ใช้งานได้นะครับสบายๆนี่มี BOYA อย่างนี้นะครับอ่ะ ต่อกันนะครับอันนี้คือนี่ครับใช้ยังไง ใช้อย่างนี้เมื่อกี้ที่เรา ต่อเป็นไมค์หัวกล้องใช่ไหมหรือว่าต่อเป็นอันนี้ก็ได้นี่อย่างเงี้ย นี่ฮะแค่นี้เป็นไมค์สัมภาษณ์แล้วนี่แบบนี้ครับไมค์สัมภาษณ์ เจ๋งเลยนี่มีการลมสบายๆนะครับอ่ะยังไม่พอนะครับมีแบบนี้อีก นี่ฮะมีอย่างนี้นี่ อย่างนี้ฮะปุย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 นี่ อย่างนี้ ไม่ไม่เข้า นี่ครับแบบนี้เลยนี่นี่ เห็นไหมอ่าแบบนี้ฮะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็จะถือก็ได้นะครับอ่าแต่ตัวเนี้ยเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าตัว Lightning เราไม่ใช้แล้วเก็บไปเพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเราใช้งานอ่ะเราต่อกับมือถืออ่ะตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้อยู่ที่ ตัว หนีบตรงนี้แหละจะไปอยู่ที่มือถือแทนนะครับอ่ะอย่างนี้ก็คือเป็นไมค์อย่างนี้ได้นะครับอ่าเสียงที่คนได้ยินตอนนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอ่ะถ้าเรากดทีนึงนะครับเรากดตรงนี้ก็ได้กดตรงนี้เพื่อเข้าโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับปั๊บ อ่าลองดูนะ อ่ะอันนี้ขึ้นสีเขียวแล้วเห็นไหมฮะ พอขึ้นสีเขียวแล้วเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนนะคุณก็ลองดูนะครับว่าตั้งแต่เราถ่ายคลิปมาเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย ก่อนที่จะกดตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเสียงปกติเลยนะครับแต่พอกดตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นการตัดเสียงรบกวนแล้วนะครับซึ่งเราสามารถเทียบกันได้นะครับแต่ว่าผมลองดูแล้วผมเอาไปใช้ที่งานอีเวนต์เนี่ยเอ่อถ้าเป็นงานอีเวนต์เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานบางงานเราใช้งานแล้วเราอยากจะบันทึกเสียงดีๆเนี่ยเรามักจะเอาไมค์ไร้สายไปวางใกล้ๆลำโพง เพื่อไม่ให้แบบเสียงเพื่อนๆเราพูดกันมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าแต่การตัดเสียงรบกวนเนี่ยตัดดีนะครับอ่าเราก็อ่าจะให้ลองดูสถานการณ์แล้วกันว่าสถานการณ์ไหนที่เราควรจะใช้การตัดเสียงรบกวนสมมติว่าเราอยู่ริมถนนเนี่ยครับเราก็อาจจะใช้ตัวการตัดเสียงรบกวนตัวนี้ได้นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับเสียงที่ได้ยินก็ตัวนี้เป็นโหมดตัดเสียงรบกวน ลองดูนะ อ่ะอันนี้ขึ้นสีฟ้าละสีฟ้าคือ ไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับก็อันนี้ใช้งานทั่วไปปกติอยู่ในห้องเลยนะครับอ่ะก็อันนี้มีอีกโหมดหนึ่งนะครับแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะปิดไมค์เดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับตอนนี้ เราถอดไมค์มา เวลาปิดนะครับอย่างนี้ นะอ่ะค่อนข้างที่จะแน่นอยู่นะครับอ่ะแล้วก็เปิดตรงนี้ครับ มาใส่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไป แต่พอเราใส่ตรงนี้ เป็นสีฟ้ากระพริบนะครับ อ่าอันนี้เป็นขึ้นสีฟ้าแล้วนะฮะก็นี่แหละการนี้คือไม่ได้ตัดเสียงรบกวนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อไมค์ BOYA Magic นะฮะอ่ะก็ตอนนี้นะครับเราอ่าทดสอบเสียงนะครับจากไมค์นะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้ครับเราไม่ได้ติดปกเสื้อแต่เราถือเอานะฮะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการใช้ไมค์สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งเราจะพูดกับคนนี้นะครับ กับอีกคนนึงนะครับ ให้สัมภาษณ์นะก็ได้เหมือนกันนะฮะอีกทีหนึ่งถ้าเราอยากจะตัดเสียงรบกวนนะครับ เรากดตรงนี้ ตรงนี้จะขึ้นสีเขียวนะครับ นี่ครับคือการตัดเสียงรบกวนนะฮะ ถามว่าเสียงจะเข้าตรงไหนนะครับ เสียงจะเข้าตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ส่วนตรงนี้เลยนะฮะอ่ะก็นี่เราก็พูดตรงนี้อ่านะครับ อันนี้เป็นโลโก้ BOYA ใครอยากจะเอาโลโก้ของอ่า สินค้าอื่นก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบโฟมนะ เดี๋ยวเราลอง แป๊บหนึ่งนะ ลอง ดึงตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านี่ฮะ อ่ะอันนี้เป็นไง อันนี้ไม่ได้ใส่โฟม นะฮะอ่ะ นะฮะก็นี่แหละก็คือไมค์ BOYA ที่เราเอามาแนะนำนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างเลย ใช้กับกล้องก็ได้นะครับ กล้องก็จะใช้ตัวอ่าที่แปลง สามจุดห้า นะครับ ต่อกับกล้องนะฮะอ่าใช้กับมือถือนะครับ เป็น usb-c ต่อคอม usb-c นะครับ หรือว่าเป็น Lightning ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใช้ iPhone บางรุ่นนะครับ อย่างนี้นะฮะ ก็ใช้เป็น Lightning ก็ได้นะฮะอ่าไมค์มีสองตัวนะครับอ่าแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเสียบตรงนี้อยู่สองอันนะฮะอ่าก็วิธีดูก็คือดูไฟเนี่ยฮะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ปกติอย่าลืมนะครับ ถ้าเราปิด อ่าถ้าเราใส่ไมค์เข้าไปปุ๊บมันจะดับตัวเองนะฮะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แบบเนี้ย เราก็ต้องกดเปิดอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้แต่แรกแล้วนะ แล้วแค่กดเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ active มาเลยนะครับ นี่ก็คือไมค์ BOYA Magic นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นไมค์ที่มีการตัดเสียงรบกวนด้วย เอ ไอ นะครับ เป็นไมค์ที่มี การพัฒนาการเพื่อที่จะให้คุณได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นไมค์ที่ คล่องตัวนะครับในการใช้งานนะครับหนีบปกเสื้อก็ได้ มีแม่เหล็กแปะก็ได้นะครับ อ่า ก็อ่าถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็อ่าเป็นไมค์ที่เริ่มต้นสำหรับทุกคนนะครับ หมายถึงว่า อ่า คุณ อาจจะไม่ต้องเลือกว่า ไมค์คอมคุณใช้แบบไหน ไมค์มือถือคุณใช้แบบไหน ไมค์กล้องคุณใช้แบบไหน คุณมีอันเดียวคุณจบเลย คุณใช้ได้ทุกที่ ใช้ทั้งคอมก็ได้ ใช้ทั้งมือถือก็ได้นะฮะ ใช้ทั้ง อ่า อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นกล้องต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็อันนี้ก็ เอามาแนะนำสำหรับ BOYA Magic ไมค์ที่สามารถใช้ได้สี่รูปแบบนะครับ เป็นไมค์ desktop นะครับ ตั้งโต๊ะได้นะครับ มี tripod ให้นะฮะ จะตั้งเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นไมค์พูดอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นไมค์ที่ อ่า ถือไม่ไม่ต้องถืออะ ตั้งโต๊ะนะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นไมค์ที่ อ่า เราถือแบบนี้นะครับ เราก็จะเวลาปกติเขารายงานข่าวก็ถืออย่างนี้เนาะ อ่ะ ก็แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบ อ่า ใช้ติดหัวกล้องก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า ก็อุปกรณ์อะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ รวมไปถึง การติดปกเสื้อ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะและนี่ก็คือเสียงจากไมค์ BOYA Magic นะครับซึ่งสีเขียวตรงนี้ก็คือตัดเสียงรบกวนนะครับอ่ะเราลองกดกลับไปมันเหมือนเดิมนะฮะนี่ นี่คือมีเสียง เห็นไหมมีเสียง รถมอเตอร์ไซค์นะครับอ่ะเอามาแนะนำกันครับสำหรับ BOYA Magic นะครับอ่ะเวลาเราถือก็ถืออย่างนี้ นะฮะเออเท่ดีเนาะ เนี่ยก็ถือประมาณนี้นะฮะก็นี่แหละอ่าการใช้งานก็สะดวกมากๆแล้วก็เออเราก็ว่ามันเปิดโลกเหมือนกันว่าเวลาใช้งานเนี่ยปกติเราก็เป็นไมค์ติดปกเสื้อทั่วไปใช่ไหมแต่พอเป็นแบบเนี้ยเรากลายเป็นไมค์ถือได้แล้วก็เออเจ๋งดีเพราะก่อนหน้านี้เคยมองว่าถ้าจะหาแบบไมค์สัมภาษณ์อย่างเงี้ยก็จะต้องเอาตัวก้านอะมาใส่ใช่ไหมแล้วก็เอาตัว อ่าไมค์อะไปหนีบกับก้านอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจดีใช้งานง่ายนี่แหละครับก็คือ เป็นไมค์ BOYA Magic นะฮะอ่าก็เวลาคุณใช้งานเนี่ยปกติถ้าเป็นไมค์ติดปกเสื้อจะวางประมาณนี้ใช่ไหม อ่าแล้วมันก็จะไม่มีเสียงปุ๊บพับพับปุ๊บพับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้คุณใช้ตัวนี้นิดนึงนะอ่าก็จะช่วยได้นะครับเรื่องของการตับเรื่องของ อ่าเสียงพึบพับพึบพับนะครับจากที่เราพูดนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการกันลมนะครับก็ช่วยได้นะฮะอ่าตัวนี้ก็เอามาช่วยในการทำงานได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้งานกับมือถือนะครับการใช้งานนอกสถานที่ถ่าย vlog ต่างๆนะฮะถ่ายหน้าคอมนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ลองหลายๆสถานการณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาแนะนำอ่าทั้งคลิปที่เราถ่ายตอนเนี้ยเราใช้ กล้องมือถือนะครับเป็น Honor สี่ร้อย Pro ถ่ายวิดีโอแล้วก็ต่อกับไมค์ตัวนี้นะครับก็คือเสียงที่คุณได้ยินก็เป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่ อ่าตอนนี้เราไม่ได้เปิดระบบตัดเสียงรบกวนอยู่นะครับแต่ว่าอ่ามันก็จะมีช่วงที่เราเปิดระบบตัดเสียงรบกวนนะครับก็อ่าลองดูนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เห็นภาพมากแต่ว่าตอนที่เราใช้ข้างริมถนนเงี้ยเราก็มีภาพเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่าเสียงที่พูดริมถนนเป็นยังไงนะครับเสียงที่พูดจากกล้องมือถือเป็นยังไงนะครับเทสดูแล้วกันนะครับสำหรับ BOYA Magic นะครับแนะนำเลยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับตอนนี้เราใช้มือถือ Honor สี่ร้อย Pro นะครับในการบันทึกวิดีโอนะฮะก็คือพูดไปด้วยแล้วก็ เดินไปด้วยนะครับก็คืออันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ตรง บี ที เอส ศาลาแดงนะครับก็จะมีเสียงรถนะเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าถ้าเราใช้ไมค์นะฮะ ของ BOYA Magic นะฮะ อ่ะเสียงตอนนี้เสียง ของกล้องมือถือโดยตรงนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า ถ้าเกิดว่าใช้ไมค์เสียงเป็นยังไงเรายังเดินอยู่ที่เดิมนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ใช้ ไมค์นะครับ ไมค์ BOYA นะครับ สามารถที่จะเป็นไมค์ที่ถือแบบนี้ได้นะ ก็คือใช้เดินไปพูดไปได้ด้วยนะ อันนี้จะอยู่ใกล้ปากประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เสียงรถมันดังนะ แต่ว่าลองฟังดูว่าเสียงรถมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้กล้องมือถือเหมือนเดิมนะ Honor สี่ร้อย Pro นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เป็นกล้องมือถือที่มันถ่ายรูปเป็นโอนสวยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า แสงมันน้อยเนี่ย มันก็จะเติมแสงให้แบบนี้เลยนะฮะนี่ เราเดินอยู่ตรงที่เป็นบันได ทางเชื่อมรถไฟฟ้าครับก็จะมีช่วงที่มืดแล้วก็สว่างนะฮะก็ตัวนี้นะฮะก็นี่มันเติมแสงให้ด้วยนะนี่ก็รีวิวไปทั้งมือถือแล้วก็ไมค์ด้วยเลยนะ อันนี้ไมค์อยู่นี่ครับ เนี่ยก็ใช้ได้นะเสียงดีเลย ครับตัดเสียงรบกวนอยู่นะครับ ตอนนี้ กดสีเขียวนะครับ ก็คือตัดเสียงรบกวนอยู่ครับ นี่ราคา ตอนนี้นะครับเรา อยู่ริมถนนนะครับตรงศาลาแดงฮะก็มาทดสอบนะครับว่าระบบการตัดเสียงรบกวนของไมค์เป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เราใช้ไมค์ BOYA Magic นะฮะ ก็จะมีเสียงรถวิ่งนะฮะก็เราก็อยู่ข้างๆกับถนนเลยนะ อ่าลองดูซิว่า จากที่ดูอ่ะ มันเป็นยังไงนะ